สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาเก็บเห็ดนะคะ แล้วก็นี่เจอแล้วหนึ่งดอกค่ะ เทียเกียวซบ อันนี้เห็ดเทียเกียวซบหรือเห็ดส้มนะคะ หมวกสีส้ม แล้วก็ขาจะมีขาสีขาวมีจุดดำๆแล้วก็ใต้หมวกเป็นสี อ่อนๆอย่างนี้นะคะ นี่คือเห็ดที่กินได้ก็ได้หนึ่งดอกแล้ว เดี๋ยวจะไปดูต่อ ก็ตัดขาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใบไม้อะไรออก โอเค ดอกส้มๆไกลๆนั่นเห็นไหม แล้วก็ ตรงไหนนู่น ต้นไม้บางอีกดอกหนึ่ง เห็ดส้มๆกินได้นะคะ เป็นเทียเกียซบ อันนี้เป็นใบเยกซบแก่แล้ว
ญาติเปียกเลยเตียนผู้ลังคน
เดี๋ยวเข้าไปเอา ไปเยกซบก่อน อันนี้ โอ้ยอันนี้ยังดีอยู่เลย
เอามาดอก
หมวกแข็งๆ เอ้ย นี่ ดอกใหญ่ขาใหญ่ อีกหนึ่งดอก แล้วก็มีตรงนี้อีกหนึ่งดอก ก็จับดูก่อน ถ้าหมวกแข็งๆก็เอา นี่ สองดอก เทียเกียซบค่ะ เห็ดกินได้ อร่อยด้วย เอาไปทำอะไรกินนะลวกจิ้ม
เกือบ
ลวกจิ้มแจ่ว อันนี้มันแก่แล้ว
แก่แล้วเหรอไม่
หมวกมันนิ่ม ก็นั่นเห็ดแดงๆนะคะ นี่คือ Röd fruksvamp ค่ะ เห็ดพิษสีแดงนะคะ ก็จะเป็นนี่มันแก่แล้วสีมันขอบๆมันก็จะซีดลงออกสีส้มๆ แล้วก็เห็นมีเป็นเกล็ดๆขาวๆอยู่บนหมวกนะคะ แล้วก็มีถุงเท้า แล้วก็เห็นไหมคะที่คอมันก็จะมีวงแหวนอยู่ข้างรอบๆ แล้วก็ ข้างใต้ดอกเห็ดก็จะเป็นครีบๆสีขาวนะคะ อันนี้ก็เป็นเห็ดพิษไม่ควรที่จะไปแตะต้อง แล้วก็อันนี้ก็เห็ดพิษเช่นกัน Röd fruksvamp น่ารักเชียว มันน่ารักดีอะแต่มันมีพิษนะคะ ก็สำหรับใครที่จะเริ่มเก็บเห็ดอะไรเงี้ยค่ะ ก็ ผู้เชี่ยวชาญเห็ด ของสวีเดนนะคะ ที่เป็น Svamp Consulent เขาก็แนะนำว่า ถ้าจะเก็บเห็ด สิ่งที่จำเป็นและสำคัญที่สุดอันดับแรกก็คือต้องทำความรู้จักกับเห็ดพิษนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่า ถ้าเรารู้จักมันแล้ว เราก็จะไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับมัน และโอกาสที่เราจะพลาดไปเก็บเห็ด พิษเห็ดผิดมากินเนี้ยมันก็น้อยลง เพราะว่าเรารู้แล้วว่ามีพิษและมีอันตรายยังไงนะคะ เราก็จะหลีกเลี่ยง แล้วก็ห่างไกลจากเห็ดพิษพวกนั้นค่ะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ เพิ่งเริ่มเก็บเห็ดนะคะ หรือคิดที่ จะเก็บเห็ดกำลังศึกษาอยู่ แล้วก็กำลังจะเก็บเห็ดนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทำความรู้จัก กับเห็ดพิษต่างๆค่ะ ไปก็มองข้างทางไปเพราะว่า พื้นดินมันแฉะนิดนึงเพราะว่าฝนมันเพิ่งตกมาเช้านี้ก็เจออีกดอกหนึ่งนะคะ หมวกส้มๆอาจจะเป็น ärtsopp หรือ tiegelsopp แล้วก็ถอนมาดูขาก่อน อันนี้เป็น ärtsopp ค่ะขาสีขาว ขาสีขาวนะคะ แล้วก็ใต้หมวกเป็นออกสีขาวๆนวลๆหมวกสีส้มอันนี้กินได้พี่เขาบอกว่าอร่อยมากอันนี้ เขาตามหาเห็ดนี้แล้วก็เจอเห็ดนี้ก็จะดีใจมากด้วย <laughs> อีกดอกนึงเห็นไหมอยู่ข้างทาง ก็คือพี่เพนพี่มาเก็บเลย อันนี้ก็เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ชื่อว่า ärtsopp มันจะต่างจาก tiegelsopp ก็คือตรงที่ ขามันจะขาวนะคะขามันจะสีขาวไม่มีจุด ดำๆ ärtsopp จะเป็นเห็ดที่หมวกสีส้มขาสีขาวนะคะ ก็เป็นเห็ดที่กินได้เช่นกันกินอร่อยด้วยเหมือนกับ tiegelsopp ค่ะ Ärtsopp วันนี้ ärtsopp เยอะมากแล้วก็กำลังละอ่อนละอ่อนน่ากินอุ้ยมีทากน้อยด้วย กำลังน่ากินเชียว ขาแข็ง หมวกก็แข็งเนื้อแน่นเชียว โอเคได้อีกหนึ่งดอกนะคะ เราก็จะไปดูต่อไปตอนนี้ก็เดินอยู่ข้างทาง เราก็หาไปเรื่อยๆแล้วก็เจอเห็ดอื่นๆด้วยอย่างเช่นตรงนั้น smörsopp แต่ว่าไม่เก็บ เราเก็บเฉพาะที่เราจะกิน ตอนนี้เราก็เจอเห็ดอีกดอกนึงนะคะเห็นไหมนู่นไกลๆแต่ว่ามันก็มีขวากหนามนิดนึง โอ้ยเนินก็เนิน กลัวลื่นก็กลัวแต่ว่าเพื่อเห็ดนะคะก็จะเป็นอย่างนี้แหละเวลามาเก็บเห็ดก็ต้องมุด <laughs> ไต่เข้าไปเห็นไหม สีส้ม สวยงาม ในที่สุดเราก็มาถึงค่ะมันคือ โอ้ย ที่มันคืออะไรนะ ärtsopp โอ้ยลืมชื่อให้ดูชัดๆนะคะนี่คือ ärtsopp อันนี้ก็อายุมากขึ้นแล้วเพราะว่า มันโตมากขึ้นไปอีกนะคะขาจากที่เป็นสีขาวๆล้วนๆมันก็จะเริ่มเป็นสีเข้มขึ้นแล้วอาจจะแบบมันมีจุดสีน้ำตาลอยู่บนขานะคะ เดี๋ยวจะถอนให้ดู ก็ขายังแข็งอยู่นะคะอันนี้แล้วก็หมวกยังแข็งอยู่แล้วก็จะเด็ดไปนี่คือ ärtsopp นะคะ ก็ ขามันก็จะเริ่มเข้มขึ้นตอนอายุมากขึ้นแล้วก็ใต้หมวกก็จะสีเข้มขึ้นหน่อยหนึ่งนะคะแล้วก็จะมีจุดสีน้ำตาลน้ำตาลด้วยนะคะแล้วก็หมวกสีส้ม ärtsopp ค่ะอันนี้ก็ยังขาแข็งหมวกแข็งอยู่นะคะกินอร่อยอันนี้ก็เก็บไปอีกหนึ่งดอกค่ะสำหรับวันนี้นี่อีกดอกหนึ่งนะคะมาเจอแล้วเป็น björksopp ค่ะแต่ว่าดอกมันแก่แล้วนั่นอีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวก็ björksopp นี่เขาแนะนำให้เก็บดอก อ่อนๆนะคะ ถ้าดอกแก่ๆแล้วเขาบอกว่าเนื้อมันจะนุ่มแล้วไม่อร่อย อันนี้ก็ลองจับดู ขามันเริ่มนุ่มแล้วหมวกนุ่มมาก ก็ไม่เอา แล้วก็ ตรงนู้นก็มีอีกดอกนึง แล้วก็ตรงนู้นก็มีอีกดอกนึง เราก็ไม่เก็บ เพราะว่ามันแก่แล้ว เขาก็แนะนำว่าให้เก็บเฉพาะดอกอ่อนๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาดอกอ่อนๆให้ดูแล้วกัน อันนี้เจออีกดอกนึงนะคะ แอดซบนะคะ ดอกกระจิ๋วดิ๋ว ดอกนิดนึง พี่เขาบอกว่าเก็บค่ะ แบบนี้เขาบอกว่าอร่อยมาก อุ๊ย มันก็ขึ้นอยู่ในมอสวยขาใหญ่เหมือนกันนะ นี่แล้วก็ดึงมา แบบนี้ แล้วก็ปกติแล้วเวลาเราเก็บเห็ดเราจะดึงออกมาทั้งรากแบบนี้นะคะ แล้วก็เป็นที่ ถกเถียงกันมากนะคะว่า ระหว่างที่ดึงออกมาทั้งแบบนี้กับ ที่ตัดขา มันออกมาแล้วก็ทิ้งไอ้ที่ส่วนข้างใต้นี้ไว้อันไหนดีกว่ากันนะคะ ก็เมื่อวานนี้ได้ไปที่ งานโชว์เห็ดนะคะ งานแสดงเห็ดที่เฮลซิงบอยนะคะ ก็เลยไปถามผู้เชี่ยวชาญ ผู้เชี่ยวชาญก็เลยบอกว่า ดึงมาทั้งดอกแบบนี้ดีกว่านะคะ ดีกว่ายังไงก็คือสมมุติว่า ดีกว่าเพราะว่าเราดึงอันนี้ออกมาเลยแล้วเราก็ปิด ตรงนี้ที่มันเป็นรูๆไว้ เพราะว่า รากของเห็ดจริงๆ ที่มันเป็น รากเหง้าของมันนะมันอยู่ใต้ดิน มันจะได้แบบว่าไม่แห้งโดนอากาศหรือโดนแดดแห้งไปนะคะ แล้วก็ ถามว่าถ้าตัด เราก็ทิ้งส่วนอย่างทิ้งส่วนล่างๆอันนี้ ไว้ในดินมันไม่ดียังไง เขาบอกว่าพอทิ้งพอสักระยะหนึ่งอ่ะไอเนี้ยมันจะเน่าใช่ไหม ตรงส่วนล่างมันเน่า พอมันเน่าแล้วอ่ะ มันก็จะเน่าลงไปในดินด้วย แล้วก็ ในส่วนที่ชื่อว่าไมเซลและมีเซลที่มันอยู่ ใต้ดินอ่ะ ที่มันอยู่รอบๆกับเห็ดที่มันเน่าอ่ะ มันก็จะ ตายไปด้วยนะคะ เพราะว่าพอรามันกินมันเน่านะคะ มันก็กินรามันก็กินในส่วนที่เป็นรากเหง้าของเห็ดตรงนั้นไป ซึ่งรากเหง้าตรงนั้นมันเป็นหัวใจสำคัญนะคะ ที่จะผลิตดอกเห็ดให้เรา พอมันเน่าเสียไปเห็ดตรงนั้นก็จะไม่ขึ้นค่ะ เขาก็เลยบอกว่า ให้ถอนออกมาแล้วก็ตัดขาทิ้งจะดีที่สุดค่ะ ดีกับสุขภาพของไมเซลซึ่งเป็นรากเหง้าของเห็ดมากที่สุดนะคะ ก็สรุปสั้นๆอีกนิดนึง อาจจะพูดงงไปนิดนึง เก็บแบบไหนดีกว่ากันก็คือดึงออกมาทั้งยวง แล้วก็ตัดรากทิ้งดีที่สุด ถามว่าทำไมตัดขาออกมาแล้วทิ้ง ส่วนข้างล่างนี้ไว้ไม่ดีก็เพราะว่าพอต่อไปมันเน่า ไอ้ส่วนที่เราทิ้งไว้มันเน่า มันก็จะทำให้รากเหง้าของเห็ดที่อยู่ใต้ดินนั้นเน่าเสียไปด้วยแล้ว ซึ่งส่วนนั้นเป็นส่วนที่สำคัญที่สร้างดอกเห็ดให้เรานะคะ ยังไงก็ฝากตรงนี้ไว้นิดนึงนะคะ เราจะได้มีเห็ดกินกันนานๆนะคะ ตอนนี้ก็มาเจอเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะ ซึ่งเป็นเห็ดพิษนะคะ อันนี้มันชื่อว่า vitgul fruktsvamp นะคะ ก็เป็นเห็ดพิษอีกชนิดหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ อันนั้นตรงนี้ยังเป็นไข่อยู่นะคะ ยังไม่ออกมา แล้วก็อันนี้ก็เป็น ที่มันโตมาแล้วนะคะ ก็จะให้ดูว่า นี่มันก็จะมีถุงเท้าแล้วก็เห็นไหมมันมีวงแหวนรอบคอ อันนี้กินไม่ได้นะคะ เป็นเห็ดพิษ วันนี้เราก็พาดูเห็ดทุกๆอย่างนะคะ กินได้กินไม่ได้ก็พาดูหมดนะคะ เพราะว่าเป็นสีสันของการมาเก็บเห็ดค่ะ คนหลายคนชอบนะคะ นั่นก็คือคันตะเลนค่ะ โอ้ดอกใหญ่มากอ่ะ แล้วเหลืองแบบว่า เป็นแบบนี้ โอ้ยหลายคนชอบกินมาก เลยผัดไปแกงอร่อยนะคะ คันตะเลน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ดอกสีเหลือง แล้วก็ใต้หมวกมันก็จะเป็นหยักๆคลื่นๆแบบนี้นะคะ เป็นคลื่นๆริ้วๆย่นๆนะคะ แล้วก็ยาวลงมาจนถึงขาเห็ดนี้นะคะ แล้วก็มันก็จะสีเหลืองค่ะ อันนี้อร่อยมากหลายคนชอบมากเลย นะคะ ก็จะไปต่ออันนี้ได้คันตะเลนมาหนึ่งดอก ก็เจอคันยุหันค่ะ ซึ่งเป็นคันยุหันแบบนี้ถ้าเจอแบบนี้ไม่ควรเก็บนะคะ เพราะว่ามันเป็นเห็ดที่ ถูกเชื้อราชนิดนึงนะคะ จับกินแล้วนะคะ มันเป็นเห็ดที่มีโรคนะคะแล้วก็ ไม่ควรที่จะเก็บไปกินค่ะ เขาบอกว่าไม่ดีนะคะ อาจจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษได้นะคะ ถ้าใครเห็นก็ควรหลีกเลี่ยง หรือไม่ก็ เห็ด พันยุหันที่หัวเล็กๆ แล้วตัวอ้วนๆนะคะ อันนั้นก็ไม่ควรเก็บ หรือไม่ก็เวลาผ่าฝานออกมาแล้วนะคะ มันจะมีเหลืองๆติดอยู่ในเนื้อค่ะ ตรงนั้นก็ไม่ควรนำไปทานนะคะ ควรฝานทิ้งให้หมดนะคะ นี่ fruksvamp น่ารักสวยงามมากเห็ดมาริโอ เป็นเห็ดพิษนะคะ สวยชอบเราชอบถ่ายรูป น่ารักมาก เป็นเห็ดคู่ด้วย นี่ กำลัง อ๋อน่ากินเลยค่ะ ก็ถอนออกมาเลย ทางยวงแล้วก็ ปิดไว้หน่อย โอเค แบบนี้คันยุหันนะคะ หมวกจะแบบว่าสีเหมือนขนมปังอบ สีน้ำตาลน้ำตาลขนมปังอบแล้วก็ที่ โคนขามันจะมีตาข่ายขาวๆนะคะ เห็นไหม เป็นตาข่ายสีขาวอยู่รอบคอนะคะ อันนี้กำลังน่ากิน น่ารักมากเลยเป็นเห็ดคู่ แล้วก็เราก็จะเดินต่อไปนะคะ ตอนนี้เราก็เจอข้างทาง แต่ดีได้แต่ร้ายเสียมากเลยอะเพราะว่า สีหมวกเห็ดกับสีใบไม้มันเหมือนกันมาก ก็ เดินต่อไปหาปลาเห็ดเยอะมากค่ะอันนี้มีความหลากหลายเยอะมากมีหลายชนิดมากบุตรเราเก็บมาแล้วก็เหมือนเดิมก็คือตัด ขาออกส่วนที่เป็นดินแล้วเราออกทิ้งไปนะคะมันจะได้ไม่ไปเปื้อนเห็ดในตะกร้า แล้วก็ปัดเศษใบไม้เศษอะไรออกอันนี้นี่เดี๋ยว อันนี้พี่เพน เขาบอกว่าถ้าฝานออกมาแล้วให้เจอเหลืองๆแบบเนี้ย ให้ฝานทิ้งให้หมดเพราะว่าไม่ควรกิน มันอาจจะทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษมันแบบว่าเหมือนเป็นนั่น เห็นไหมมันเป็นปรสิตชนิดหนึ่งโอ้ยหมดดอกซะมั้งเนี่ย <laughs> ดอกยิ่งเล็กอยู่ เขาบอกให้ฝานทิ้งให้หมด จริงๆถ้ามันกระจายตัวใหญ่กว่านี้มันจะทำให้เห็ดตรงนั้นน่ะแข็งกระด้าง ถ้ามันอยู่ในเห็ดดอกใหญ่ๆอ่ะโอเคก็ทำความสะอาดโดยคร่าวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ค่อยใส่ตะกร้ากลับไปบ้านมันจะได้แบบไม่ต้องทำงานเยอะหรือไม่มันก็จะได้ไม่ไปเปื้อนเห็ดอื่นเยอะนะคะ แล้วก็ใส่ตะกร้า ได้เท่านี้แล้ว เยอะอยู่นะเนี่ยเห็ดอีกชนิดหนึ่งนะคะเป็นเห็ดสีขาวๆดอกใหญ่มาก ให้ดูเทียบกับขนาดมือ ใหญ่มาก ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่า เสียดายถ้ากินได้ก็ดีเนาะเก็บดอกสองดอกก็พอกินแล้วแต่ไม่รู้ว่ากินได้หรือเปล่านะคะก็ข้ามไปไม่รู้จักไม่มั่นใจไม่เก็บไม่กินไม่สนใจอะไรทั้งนั้นเราก็ไม่ไปแตะต้องด้วยนะคะเพราะความปลอดภัยของตัวเองนะคะเพราะว่าเห็ดมันเสี่ยงมากถ้ามันอร่อยก็อร่อยถ้าไม่งั้นมันก็เป็นพิษนะคะแล้วก็ถึงตายไปเลยนะคะไงก็ระมัดระวังกันด้วยละกันค่ะดอกใหญ่มากหลายดอกด้วย พามาดู นี่หูดอกใหญ่มาก สวยด้วย
สวยด้วย
โอ้ยเร็ว เก็บเลย
ตัดขา โน่นข้างยุ้ยด้วยอีกดอกนึงนั่นนะ
ไหน โอเคอันนี้ใช่ใช่โอ้ยกำลังงดงามเลยอันนี้คือคันตะเลนเก็บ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  โอ้ยตื่นเต้นโอ้ยสวยมากอ่ะ นี่อีก มันอยู่ใต้หญ้า
เนี่ยเยอะอยู่เด้อ
โอ้ดอกนั้นใหญ่มาก
โอ้ยหักแล้ว เอาตามมา
โซ
จะใส่ถุง ใส่ถุงเนาะ
เอาไปผัดให้ตาไข่กินอ่ะ
เอาไปใส่ในข้าวต้มแล้วมึงเอาเมื่อไป